โล ปล่อย ได้เอียน ได้เอียนครับ เนี่ย
ปลาไหลยังมีเกล็ด
ปลาไหลบ้านแบงเนาะ ผงชูรส เอ้า ใส่เบิดห่อมันติเดี๋ยวนี้ ชน
เอียนนะ อ๋อ ที่เป็นคนจ่ายเบ็ด
เอ้า อันผ่านลง
ฮะ นั่นดอกให้ลงแหกออก
แหกมัน
เด้อ ปลาเด้อ ใส่ตลาดแดง
บ่ได้รินเหล้าให้ปูกินเลยเนาะ
ผมเนี่ย
บ่ได้ก็ซื้อปลาตลาดแล้ว
เชื่อมเดี๋ยวปลา
จะได้พันอยู่ เป็นตาได้บ่ปลานะ
บ่คือหรอก เก็บขี้กะปูดีกว่า
นี่แหล้ว บ่ได้ก็อีปูนี่แหล้ว เฮ้ย อุ้ย ใส่น้ำ <laughs> ขี่รถจนน้ำมันเบิด ขี่ก็ได้ ขี่คักขี่แน่ เฮ้ย ได้เอียน ได้เอียนครับ ได้เอียน
คันปลาไหลตัวน้อยกว่านี้
ปลาไหลตัวน้อยกว่านี้
เอียน
เอียนนี่นะ มันใส่ปลาได้เอียนเฉย
ประมาณ ปล่อยไปจังฮะ
บ่ละ
ตัวนะวะ
บ่ละ <laughs> มันได้บีบคอมันแล้ว
จับไปได้ปะ
ไอ้ถือเองก็ได้
ลุก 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 ลุกหน้า ลุกหน้า โอ้ย ตัวสำคัญ ตัวน้ำนี่ โอ้ เงียงนะ จับนี่วะ
โอ้ย เฮีย มันอยู่ มันอยู่
ใส่ได้บ่
ใส่ได้ ใส่ได้ บ่ได้พัดใส่กัน ได้อยู่ บ่ได้พัดอยู่ บ่ได้ปลาดุกนาหนึ่งตัว
นายได้กินเลย
ตอนนี้ฝนตกอยู่ครับ โอ้ เดี๋ยวรอไปยามรอบแรก ได้เอียนกับปลาดุกมา กับอีปู นี่ก็คอแห้ง กินน้ำรอ ชน จึ๊บ
ขังไว้แล้วผัดมื้ออื่นก็ได้ มันแหลง เอาไปหาเนาะ
ไปครับ ไปยามเบ็ด รอบแรก โอ้ มันสิแข่งกันดิ คำว่ามีหลายคนเนาะ มันสิได้เว้ากันม่วนๆ เนาะ
ม่วนเนาะ เสาม่วน มีเวลาเกิน
โอ้ได้ปลาไหลตัวหนึ่งครับ
เกียด
ได้ปลาไหล
เดี๋ยวดิ
โอ
แม่นปลาไหลเอ้า
ย ปลาไหลปลาไหล
นี่
เนี่ย
ปลาไหลยังมีเกต
ปลาไหลบ้านแบงเนาะ
ปลาไหลนี่ตัวมันมีเกตนะ ยังไม่ละหมาดนะครับ
หมานหมาน หมานปลาไหลอีหลี
คอดออกมา
โอ้ย
ปล่อยมันซะแต่ดีตัวมัน
อันนี้มันติงคอมนะอาหารก็ได้ดอก
ฟาดลง
ติงก็ เอาสั่งสิปวดดังไหนบ้านะ
ไม่รู้ เดี๋ยวบ่นำหรือบ่เนี่ยเครียดด้วยนะ
โอ้เครียดกูนะฮะมึงเอ้ยอยู่ในปากมันพูนะ
ติดเนี้ยหรอ ปิดไว้ๆนี่นะบ่ดีเฮ็ดบ้า
โอ้หลักยามตรงข้าเจ้าครับ ได้ปูกับเอียนตัวหนึ่ง เอ้ย เอาตรงไปคืนมันก่อนเด้อบัดเนี่ย
เย็นเลยนะ
นี่ หูดเอาเมือกมันออก
เชฟเขาครับเขาอะ
ข่าวอยู่ครับ
แล้วอุ่นมายาม
หนึ่งสองสาม
ห้าเก้าขวบพ่อ
แม่ใหญ่ไหม ใช่ปะ
โอ้ น้ำหัวปลาดุก
เอาคือเปลี่ยนยี่ห้อเราไปเนี่ย มันมีความหมายด้วยเนาะ
กระบ้ามาบอกกันไหม
เราไม่เห็น
ผงนัว
เอียงเอาเกลือบัวนี่นะ
ผงนัว ผงนัวผงนัว
น้ำตาลอยู่บ่
ผงนัวใส่ไปรถ
ฮะอ๋อบ่ให้เอาน้ำตาลมา
เกลือ
เราเป็นสิมผงชูรสเอาใส่บนหอมตีเดี๋ยวนี้
เอา
เป็นไดฮู้ล่ะ
โอ้ ยอด
เป็นได เป็นได
กินได้แล้ว หมอมันนึกไปนะ
โอ้ แซ่บ
เฮ้ย บ่ทันได้กินเทื่อ เฮ้ย
โอ้ แซ่บอีหลี
เฮ้ย ยัง
กินน้ำได้
ยัง
บ่ได้กินเทื่อ
บ่ กินอันใดก่อน
กินอันใดก่อนวะ
ของพี่ต้องโคอาล่ามาร์ช
มันต้องกินครึ่งนึง เอานี้กึ๊บ แล้วหันล่าง เอาหันล่างปัก
มากกว่า 200 คาแรคเตอร์ โคอาล่ามาร์ช หลากหลายลวดลาย เป็นได้มากกว่าบิสกิต
โอ้ ได้ขายที่มันติ
กินบ่ได้ กินบ่ได้
รสชาติ
อีกคำนึงอะ
เอาปลาดุกด้วย เปลี่ยนก่อน
อีกคำนึงก่อน
เอา เอา
เบิดถ้วย ฮ้อน
โอ้ เออ ปล่อย
ยัง คำว่าวาสนา
<laughs> เอาเว้าตามความจริง
ครับ
เอา เป็นไดรสชาติ คัดความอร่อย
อร่อยครับพี่ครับ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมครับ ไม่เนี่ย ไม่เนี่ย ไม่เนี่ย